นี่คือการวิเคราะห์ดังนั้นก็วันนี้นะผมก็ครับ
ถ้าเพื่อไทยเล่นนอกเกมผมจะไม่เลือกเพื่อไทยตลอดไป เที่ยวหน้าคงเหลือน้อย มันก็เป็นนี่คือคุณเป็นคนคิดนะฮะแต่มันก็มีหลายคนที่คิดไม่ตรงข้ามกับคุณนะไอ้ความคิดต่างๆของพวกคุณมันก็อยู่ในผลการเลือกตั้งที่เมมาในคราวนี้
ครับ ครับ
พวกคุณถ้าคนที่มีความคิดอย่างก้าวไกลก็มี151เก้าอี้
ครับ
คนที่คิดอย่างพรรคเพื่อไทยก็มี 141นะ
อืม
พวกคิดอย่างคุณนะฮะนี่ก็อาจจะเป็นคนที่เชียร์ก้าวไกล
ครับ
นะฮะแต่คุณก็รู้ว่าที่คุณเชียร์คือ111ใน500เท่านั้นเองนะฮะ
อืม
เพราะนั้นวันนี้ การจะอยู่ร่วมกันในสังคมที่เป็นประเทศนะ คุณจะต้องฟังที่เหลืออยู่ด้วย นะเพราะเขาเหล่านั้นเนี่ย
อืม
ถ้าประเทศมันล่มจมไปเขาก็ล่มจมด้วยถ้าประเทศมันยากจนเขาก็ยากจนด้วย ถ้าประเทศเขากฎหมายไม่เป็นธรรมกับเขาเขาก็ได้รับความไม่เป็นธรรมด้วย
อืม
นะ
อืม
เขาก็เหมือนคุณนะเพียงแต่เราฝันคนละแบบเท่านั้นเอง
อืม สรุปการตั้งรัฐบาลรอบนี้ไม่จบแน่วันนี้เห็นประชุมกันแล้วนี่ข่าวออกเนี่ยพี่ดูข่าวไหม
ผมแก่เกินไปนะฮะแก่เกินไปที่จะเชื่อ เรื่อง ลมอ่อนๆผมเชื่อเรื่องพายุ นะฮะเชื่อเรื่องฤดูกาล
ครับ
นะเพราะนั้น วันนี้ทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นวันนี้มันก็คือการเป็นไปตามโปรเซสก็มันคือการเมืองที่มันควรจะเป็น
ครับ
แต่ทุกอย่าง มันยังเร็วเกินไป แต่การพูดคุยล่วงหน้าก็ไม่มีอะไรเสียหายนะเพราะว่ามันมีเรื่องต้องตกลงกันเยอะนะมีเรื่องตกลงกันเยอะ
ครับ อืม